เดียวกะครับ ไหนลูกแม่อยู่คนเดียวค่ะ นะกระตังครับ กระตังอยู่คนเดียวกันลูก มีใครอยู่ด้วยสักคนน่ะ แต่ ไอ้ตูนไปไหนล่ะ ฮะตูนไปไหนครับ ฮะ น้องตังอยู่คนเดียวไอ้ลูก ตังครับ น้องตังครับ น้องตังอยู่คนเดียวอ่ะเนาะ อยู่คนเดียวก็ได้ลูก คนเก่งลูก แม่ป้าผ้าก่อนนะครับ เนี่ยใครก็มาอยู่ตัวอ่ะ ก็อยู่คนเดียวอ่ะเนาะ นะครับ อยู่คนเดียวก็ได้แล้วเนาะ เนาะ เป็นคนเก่งลูก เนาะ อันกือ อู้แล้วหรือ อู้ออเออเอแล้วหรือเนาะ รับกับเมินน่ะแต่ เป็นเด็กดีรับเมินรู้เนาะ นะครับ อเออเออ่ะ ไอ้ตูนก็ไปขี่รถถีบปุ่น ยิ้มหวาน ยิ้มหวานกะครับ อะเกลือเกลือ แต่ ยิ้มหวานนะตังเนี่ย เนาะ ไอ้ตังครับ ไอ้ตังครับ ไหนลูก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? เก่งมาก ฮัชชี่ ฮัชชี่ แต่ ตังนี่มันเก่งนะกระตังกระตังเนี่ยเนาะ
เอามีมันจะไป
แต่ นั่น ยิ้มก็หวานดีเนาะ
เจ้าผมเนี่ยแป่งแม่งมั้ง